เฮ้อ สังคมเราในปัจจุบันทำไมมีข่าวการทุจริตมากจังเลยวะ
ไม่ต้องพูดถึงในสังคมหรอกว่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ในโรงเรียนเราเองก็ยังมีการทุจริตมามากแล้ว
เออจริง ขนาดสังคมเล็กๆอย่างโรงเรียนเรายังมีการทุจริตเลย
ลองมองย้อนไปดูสิวะว่ามีการทุจริตอะไรบ้าง
เออที่จะเรียกรู้วะ นี่กูกินข้าวกินหญ้าวะ ไอ้สิน นายกแก้ตัวให้เราหน่อยสิเดี๋ยวให้ตัวละร้อย
แล้วนายติดกี่ตัว
ติดแปดตัวว่ะ
ได้กันถ้านั้นเป็ดร้อยแล้วกัน
เออได้
ได้
ถ้าไม่เสร็จนะในเราจะคอยดูไปรับบ่าย See you again
บาย
เฮ้ยก๊อตนายแก้ศูนย์เหลือกี่ตัวแล้ววะ
เหลือสี่ตัวแล้วเว้ย
ทำไมเร็วจังวะ
กูมีของดีว่ะ
<laughs> เออพวกไม่มีสมองก็เงี้ย
กูรู้นะว่ามึงด่ากูอ่ะแต่ช่างเถอะกูชินแล้ว เฮ้ยสินนายมันขึ้นเงินก่อนนะเดี๋ยวทหารจะเรียนเราใช้ครบเลย
ได้ได้ทำไมนายไม่ขยันเหมือนโอมอ่ะ
แน่ใจเลยว่ามันขยันนะ
นั่นนี่เร็วจริงๆเลยนะโอมเรานี่คาราวะเลย
เออสังคมปัจจุบันมันต้องอย่างนี้เพื่อนต้องชิงความได้เปรียบว่ะ
นี่นี่ลูกยังไม่จ่ายตังค์นะทีนะ
อะไรนะเมื่อกี้ผมจ่ายแล้ว
จ่ายตอนไหนวะ
มานี่หน่อย ธรณินทร์ครูมีอะไรจะถาม
อะไรครับผม
งานแก้ศูนย์น่ะ เธอทำเองเหรอ
ผมทำเองแน่นอนครับ
จริงหรือเปล่า ทำไมลายมือเธอสวยจัง
จริงครับ ผมจะโกหกบาปทำไมอ่ะ
งั้นครูขอถามเรื่องงานที่ครูให้เธอทำนะ
เฮ้ยโอมเพื่อนก็หายไปไหนวะ
เออ ได้ข่าวว่าถูกเชิญผู้ปกครองว่ะ เรื่องแก้ศูนย์นั่นแหละ โง่จังเลยเพื่อนเรา
อ่าต่อไปครูจะบอกคะแนนนะคะ ธวัชชัย สิบเอ็ด พันธวัฒน์ สิบสอง พีรณัฐ สิบเจ็ด อิทธิพล ยี่สิบ อ่าวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เชิญได้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ อ่ะอิทธิพลครูมีอะไรจะคุยกับเธอหน่อย
อะไรครับ
เรื่องที่เธอทุจริตข้อสอบอะ
เออผมไม่ได้ทุจริตข้อสอบเลยนะครับ
แต่ครูเจอกระดาษแผ่นนี้ใต้โต๊ะเธอนะ
เออ
เฮ้ยมึงโคตรขายแม่โอมว่ะเมื่อวันนั้นยังบอกกูโห่อยู่เลย
ว่าแล้วว่ะ ทำไมมันได้คะแนนมากจัง
เธอคิดยังไงถึงได้โกงข้อสอบ
ไปกินข้าวดีกว่าว่ะหิวใส่ขาดอยู่แล้ว เฮ้ยไปไหนไปไหนวะ
ไม่เป็นไรลูกดูลูกหิวๆนะไม่เอาตังค์ก็ได้
และเรื่องซื้อข้าววันนั้นก็ทำให้ข้าสำนึกได้ว่ะ
เออดีแล้ว โอมก็เพื่อนเราน่าจะคิดได้
ดูสิวะ ขนาดในโรงเรียนเรายังมีการทุจริตเลย และในสังคมกว้างจะขนาดไหน
การคอร์รัปชันในปัจจุบันอาจเป็นเรื่องธรรมดาที่เห็นได้บ่อยๆ ผู้คนอาจคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องการได้เปรียบทางการแข่งขัน ที่ใครๆก็ทำกัน ทุจริตหนึ่งครั้งอาจไม่มีใครรู้ แต่ตัวเราย่อมรู้และละอายแก่ใจ ถ้าทุกคนทุจริตจนเป็นนิสัย เราอาจจินตนาการถึงสภาพของชาติในวันข้างหน้าได้ ทุกสิ่งที่เลวร้ายมักเริ่มจากจุดเล็กๆ เริ่มจากในสถาบัน เริ่มจากความอยากได้ ก่อตัวเป็นปัญหาร้ายแรงในอนาคต สุดท้ายแล้วความซื่อสัตย์สุจริตคือความคิดที่ทำให้ชีวิตของคนในสังคมไทยมีความสุขมากที่สุด
เด็กไทยโตไปไม่โกง
พวก <laughs> สังคมปัจจุบันมันต้องนี้เลยว่ะ เอาเว้ย
พ้นพ้น
มา
มาเฮ้ยเปิดถามไอ้อมว่ะเมื่อกี้วันนั้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมกลองเว้ย
เออกลองเว้ยสองที
เอ็มเป็นกลองเลยเดียว
เอาไปเป็นหนึ่งก่อนนะ
ขยันมโนมอ่ะ
นายจะเดี๋ยวมาขยันอ่ะ
ไม่ไหนดีนะ
เดี๋ยวมาขยันอ่ะ
ก็ไม่ไหนเหมือนกัน
ถ้าติดเรียนเดี๋ยวจะให้ครบเลย
ได้ได้ทำไมนายไม่ขยันมโนมอ่ะ
สังคมเราในปัจจุบันทำไมมีข่าวเอาไหม
มันมากแล้ว
เออจริงขนาดสังคมเล็กๆอย่างนี้เฮ้ย สังคมในปัจจุบัน
ไม่ต้องพูดถึงพูด
เฮ้ย สังคมเราทำไมมีข่าวทุจริตมากจังเลยวะ
นายโยแก้สุดได้ร้อยสิเดี๋ยวเราไปตัวละร้อย
ได้แล้วนายกี่ปี
ไม่เหรอไม่
ไม่ใช่ก็นุ่งก่อน
นี่จะทำทำ
ถ้าทุกคนทุจริตจนเป็นนิสัย เราอาจจินตนาการถึงสภาพของชาติในวันข้างหน้าได้ ทุกสิ่งที่เลวร้าย มักเริ่มจากจุดเล็กๆเริ่มจากในสถาบันเริ่มจากความอยากได้ก่อตัวเป็นปัญหาร้ายแรงในอนาคตสุดท้ายแล้วความซื่อสัตย์สุจริตคือความคิดที่ทำให้ชีวิตของคนในสังคมไทยมีความสุขมากที่สุด